ท่านผู้ชมฮะคุณณวัฒน์เป็นผู้ที่ครองตำแหน่งเจ้าพ่อดราม่า
ค่ะ
โอ้โห
และก็ดราม่ามากมายซะจนวันนี้ขออภัยไว้ล่วงหน้านะฮะเราอาจจะถามไม่หมดทุกดราม่าแต่เราจะพยายามถามให้ได้
ครับ
ค่ะ
มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เอาดราม่าแรกเลยเข้าเร็วๆเลย
ครับ
อะไรเนี่ยที่เขาบอกว่า เขา ตั้งฉายาไว้นะ
ครับ
เวทีนางงามน้ำพริกปลาสลิด
โอ้
แหมชื่อแกรนแกรนกลายเป็นน้ำพริกปลาสลิด
จริงๆมันเป็นมุมมองของคนน่ะถามว่าทำมาหากินขายของขายน้ำพริกมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดถูกไหมฮะ
อืม
และยุคนี้ด้วยนะฮะเราจะทำอะไรได้นอกจากว่าเป็นที่พึ่งของตนเองเพราะฉะนั้นเราจะหวังสปอนเซอร์อย่างเดียวก็คงไม่ไหวสปอนเซอร์เราก็มีเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า77
อ่ะ
คนเราจะแปลงร่างพวกนี้เนี่ยให้มาเป็นแม่ค้าและเขามีรายได้
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีการเหน็บแนมอาจจะเหน็บแนมเพราะขำๆหรือจริงจังอะไรก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาประกวดนางงามกันนะเขาไม่ได้ไปประกวดหาแม่ค้า
อ่ะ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 
แต่เราก็ยินดีหูยคำว่าหาแม่ค้านี่ขึ้นมาบ่อยมากก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสามารถก็ต้องยอมรับครับว่าในช่วงเก็บตัวเนี่ย
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดประมาณ1เดือนเราทำยอดขายน้ำพริกปลาสลิดได้กว่า50 ล้านกล้าพูดออกทีวีเพราะเสียภาษีทุกบาทครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสมัยก่อนเนี่ยนางงามจะต้องมีสปอนเซอร์ร้านเพชรอย่างโน้นอย่าง
happy โอ้ no
อืมอืม
นี้ ร้านแบรนด์เนมอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้
no
ปลาสลิดก็เป็นสปอนเซอร์ได้
ผม
และคำว่า beauty pageant
ครับ
หรือว่าเวทีประกวดนางงามเขาเรียกว่านางงามในเครื่องหมายคำพูด
ครับ นางงามนางงาม
ก็ไม่จำเป็นต้องงามอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นผิวสีเนี่ยจะบอกให้บางคนเนี่ยถ้าพูดตามหลักความงามของคนไทยคืออะไรรู้ไหม
ด้วย คือ
ความงามของคนไทยจะต้องผิวขาว
อ่ะใช่
ผิวพอง
อยากให้ผิวใส
นะฮะ
ดูน้องอุ้ม
อันนี้ยังแทนยังมีแทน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 กว่านี้เยอะนะ
แทนกว่านี้อีก
มีมากกว่านี้ก็มี
ไม่แต่
มี
ค่ะ
อันเนี้ยน้ำผึ้ง
กระบี่เนี่ยลูกครึ่งกาหน้า
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะมีลูกครึ่งด้วย
อันเนี้ยน้ำผึ้งแต่ว่า แต่ผิวเขาละเอียด
อ่าฮะ
มาก
ผิว
ผิว
ก็ละเอียด
เนียนผิว
สวยผิวละเอียด
อยู่ <laughs> ละเอียด
เลย
เอาจริงๆความสวยมันเป็นปัจเจกบุคคลอย่าไปมองเลยเราอย่าไปใช้ด้วยแบบเอ้ยคนสวยจะต้องแบบขาวเพราะมีภาพจำมาเสมอว่าดาราเจอที่ไหนก็ต้องขาวโบ๊ะนะต้องขาวสว่าง
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะมันก็เลยภาพจำว่าความขาวคือความสวยแต่จริงๆไม่ความขาวไม่ใช่ความสวยความขาวคือสีผิวครับ
อ่ะใช่
โอเค
ใช่